วันนี้นะครับ สสว หรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ไม่ได้มอง SME เป็นแค่กลุ่มธุรกิจ แต่มองว่าพวกเขาเป็นคนที่ยังสู้และสมควรได้รับโอกาสครับ สสว จึงวาง สาม มาตรการหลักเพื่อให้ SME กลับมายืนได้อีกครั้ง ได้แก่ หนึ่ง ครับ สร้างรายได้ ผ่านการบุกตลาด e-commerce และ Live Commerce สอง ขยายโอกาสผ่านการส่งเสริม SME เข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และข้อสุดท้ายนี่คือไฮไลท์ที่น่าจับตามองที่สุดนะครับ นั่นคือเสริมแกร่งครับ ด้วยเงินทุนกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ที่จัดสรรมาเพื่อ SME โดยเฉพาะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น วงเงินนี้นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด ห้า ปี และปีแรกไม่ต้องจ่ายเงินต้นเลยครับ เหมาะกับใครที่อยากลงทุนต่อยอดเสริมทุน เพิ่มสภาพคล่องในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ โดยที่ก้อนแรกครับหรือว่า Enhancement Fund เหมาะสำหรับ SME ที่มีศักยภาพอยากโตต่อ แต่ยังขาดทุนสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเขียว ธุรกิจสุขภาพ เกษตรสมัยใหม่ หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์เงินทุนก้อนนี้นะครับอาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณสามารถที่จะก้าวไปได้ไกลแล้วก็ไวขึ้น ก้อนที่ สอง ครับ Transformation Fund เหมาะสำหรับ SME ที่อยากจะปรับธุรกิจให้ทันยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดด้วยเทคโนโลยี หรือว่าเอาไปเพิ่มมูลค่าด้วยนวัตกรรม เงินทุนก้อนนี้นะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านนั้นครับและเงินทุนก้อนสุดท้ายนะครับสำหรับภาคท่องเที่ยวและก็บริการที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทัวร์โรงแรมร้านอาหาร หรือบริการขนส่งสาธารณะครับรวมถึงธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพื่อช่วยส่งเสริมสภาพคล่องแล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กับช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ และถ้าคุณพร้อมเงินทุนก้อนนี้จากสสว ก็พร้อมไปกับคุณเช่นกันครับ